ความทุกข์ร้อนในทางเศรษฐกิจนะคะทำให้รัฐบาลชุดนี้ถูกวาดความหวังเอาไว้สูงมากค่ะว่าอาจจะมีมาตรการหรือว่าทางออกที่ทำให้รายได้ของคนในประเทศเพิ่มขึ้นได้รายได้กำลังเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะที่จะทำให้หลายๆครอบครัวรอดพ้นจากปัญหาภาวะหนี้ไปได้ค่ะคิดยกกำลังสองคุยกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI เราจะรอดจากปัญหาหนี้กันได้อย่างไรตอนนี้ได้ยินบอกว่าหนี้ครัวเรือนบ้านเราสูงมากค่ะอาจารย์บอกว่า 90% ต่อ GDP ความหมายของมันคืออะไรคะอาจารย์
ถ้าเทียบกับขนาดเศรษฐกิจประเทศนะครับหนี้ครัวเรือนไทยค่อนข้างสูง ปีนี้ถึงระดับที่เรียกได้แล้วนะครับว่าเป็นหนี้ครัวเรือนท่วมท้นเลยครับไม่ใช่แค่น้ำท่วมแต่หนี้ท่วมด้วยครับ
ในทางวิชาการมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะอาจารย์
ถ้าดูข้อมูลนะครับที่ทางการแถลงนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเช่นมหาวิทยาลัยหอการค้าแถลงแต่ละทีพูดเรื่องหนี้ครัวเรือนก็จะพบว่าทำลายสถิตินะครับและปีนี้เป็นปีที่หอการค้าบอกไว้ว่าสูงสุดในรอบ 16 ปีนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่น่ากลัวทางสภาพัฒน์เองนะครับก็บอกว่าหนี้เสียส่วนหนึ่งเป็นเพราะหนี้บัตรเครดิตพูดง่ายก็คือหนี้บริโภคด้วยซึ่งหนี้บริโภคไม่เหมือนหนี้ธุรกิจถ้าไปกู้หนี้ยืมสินมาทำธุรกิจสุดท้ายอาจจะได้ผลตอบแทนกลับมาแต่หนี้บริโภคโดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิตนะครับถ้าจ่ายช้าดอกเบี้ยสูงด้วยนี่คือปัญหาที่ผมคิดว่าน่าห่วงอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ ค่ะ บ้านเรานี่สะสมหนี้กันมายาวนานแค่ไหนคะกว่าจะมาเจอสถานการณ์ณวันนี้นะคะอาจารย์
ช่วงหลังๆเราได้ยินนะครับว่าหนี้ครัวเรือนนะครับเป็นตัวฉุดการบริโภคและหนี้ครัวเรือนสูงถึงประมาณ 90% นิดหน่อยของ GDP นะครับฟังดูจนชินจนคิดว่ามันอยู่ระดับนี้มานานแต่ถ้าย้อนไปดูนะครับตั้งแต่ก่อนวิกฤตปี 2540 คุณพรวดีจำได้ไหมครับหนี้ครัวเรือนของไทยอยู่ในระดับเพียง 40% นิดหน่อยของ GDP แค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
และมันก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาหลังวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับและเมื่อเกิดวิกฤตครั้งไหนส่วนใหญ่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหนี้ก็จะสูงเช่นเกิดน้ำท่วมใหญ่ภาคกลางนะครับและในเวลาไล่เลี่ยกันรัฐบาลก็มีโครงการรถคันแรกนะครับซึ่งทำให้คนไปผ่อนรถมาแล้วก็ทำให้เกิดหนี้สินตามมายังไม่ทันจัดแจงปลดหนี้ปลดสินปรากฏว่าอีกไม่นานเกิดโควิด -19 ประชาชนเดือดร้อนเศรษฐกิจแย่หนี้ก็กระโดดขึ้นมาอีกจนตอนนี้ 90% ของ GDP นะครับและอัตราหนี้ครัวเรือนของไทยนะครับเทียบไปแล้วเป็นอันดับต้นๆของเอเชียไปแล้วยังเป็นน้องเกาหลีใต้แต่ว่าไล่เข้ามาแต่สูงกว่ามาเลเซียสูงกว่าจีนสูงกว่าอินเดียอย่างเห็นได้ชัดครับนี่จึงเป็นปัญหาเฉพาะของประเทศไทยที่คงต้องหาวิธีแก้ไขครับ
สถานการณ์ของลูกหนี้ในเวลานี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ก็คงมีทั้งหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบนะครับการวิเคราะห์หนี้นอกระบบนั้นคงจะยากนิดหนึ่งเพราะเก็บข้อมูลยากนะครับ แต่ทางธนาคารประเทศไทยก็ไปเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลของเครดิตบิวโรนะครับโดยดร.
สมรัตน์จันทรัตน์นะครับและคณะไปวิเคราะห์มาว่าเอาเฉพาะหนี้ในระบบก่อนซึ่งเป็นส่วนที่หาข้อมูลได้ง่ายนะครับพบว่าคนไทย
ค่ะ
38% ที่มีหนี้นะครับอยู่ในระบบและโดยเฉลี่ยก็คือสูงถึงคนละประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับ
อืม
ถ้าดูตัวเลขของหอการค้าก็จะพูด 600,000 กว่าบาทเพราะอาจจะรวมหนี้นอกระบบเข้าไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขของธนาคารประเทศไทยที่วิเคราะห์มาก็แบ่งคนนะครับออกเป็น 6 กลุ่ม พูดง่ายๆก็คือมีกลุ่มสีเขียวชำระหนี้ได้ดีตามปกติไม่มีปัญหาประมาณ 25% กลุ่มสีเขียวอ่อนหน่อยก็คือชำระหนี้ได้แต่ดูเหมือนว่าภาระหนี้เริ่มสูงเริ่มจะเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกประมาณ 20% หลังจากนั้นติดตามมาด้วยกลุ่มสีออกสีเหลืองสีส้มแล้วคือกลุ่มเสี่ยงหนี้เรื้อรังนะครับทั้งที่ยังชำระได้และเริ่มเกินกำลังจ่าย ส่วนนี้อีกประมาณเกือบ 40% ครับและมีกลุ่มที่เป็นหนี้เสีย NPL อย่างน้อย1สัญญาเงินกู้ไปแล้วนะครับตัวนี้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่กลุ่มที่ใหญ่กว่าก็คือกลุ่มที่หนี้เสียเกินกำลังจ่ายไปแล้วถึง 16% นี่คือภาพที่น่าตกใจอย่างยิ่งเลยครับว่าหนี้ครัวเรือนของไทยกำลังเป็นปัญหาใหญ่ครับ
อืมค่ะแล้วหนี้ครัวเรือนเนี่ยคนที่เป็นหนี้เนี่ยค่ะอาจารย์เขามีความแตกต่างจากสถานการณ์หนี้ในอดีตอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ตัวเลขที่ธนาคารแห่งประเทศไทยวิเคราะห์มามีความน่าสนใจอย่างหนึ่งและเมื่อท่านผู้บริหารรวมทั้งท่านผู้ว่านะครับออกมาพูดปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนของไทยก็จะพบว่าจุดหนึ่งของปัญหาก็คือคนรุ่นใหม่ที่เริ่มทำงานไม่นานคืออายุประมาณสัก 30-35 ปี เป็นกลุ่มที่มีหนี้เสียนะครับคือกลุ่มสีเทาสีดำสูงที่สุดกลุ่มหนึ่งนะครับและกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงอยู่สูงเพราะเป็นกลุ่มที่เริ่มทำงานไม่นานรายได้ยังไม่เยอะนะครับแล้วถ้าเกิดหนี้เสียในระบบก็แปลว่าก็จะถูกขึ้นบัญชีไว้เมื่อจะไปขอกู้ในระบบเพิ่มเติมเพื่อมารีไฟแนนซ์นะครับผ่องถ่ายหนี้เก่าก็จะทำได้ยากจะทำมาหากินก็คงจะยากขึ้นวิธีก็คือคงต้องไปหากู้นอกระบบแล้วทีนี้พอกู้นอกระบบก็จะเกิดปัญหาตามมาก็คือดอกเบี้ยจะสูงมากๆและพอดอกเบี้ยสูงมากๆภาระหนี้สินก็จะปลดยากขึ้นคนเหล่านี้ก็ยากที่จะกลับไปใช้ชีวิตปกติที่ปลอดหนี้ได้ครับนี่คือปัญหาใหญ่ที่จะไม่ใช่เป็นปัญหาวันนี้แต่จะสะท้อนไปถึงอนาคตด้วยครับ
ค่ะ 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 ถ้าลูกหนี้กำลังมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันแล้วก็มีสถานภาพหนี้ที่มันมีหลายมิติแบบนี้แสดงว่าทางออกที่จะจัดการปัญหาหนี้ของแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับโดยรวมๆมีทั้งส่วนที่เหมือนกันและก็ส่วนไม่เหมือนกันในภาพรวมนะครับเจ้าหนี้ก็ควรจะต้องรับผิดชอบการปล่อยหนี้ให้ดีด้วยทุกวันนี้จะเห็นว่ามี บริษัทสถาบันการเงินต่างๆชวนคนมากู้หนี้ยืมสิน
ค่ะ
โดยหวังนะครับว่าจะได้ลูกค้าเยอะๆแล้วสุดท้ายมีปัญหาทีหลังคงจะต้องรับผิดชอบมากขึ้นลูกหนี้ควรจะต้องมีวินัยมากขึ้นอันนี้ก็คงเป็นเรื่องปกติที่พูดกันนะครับวินัยคงไม่ได้สร้างง่ายแต่เป็นเรื่องที่ต้องสร้างที่สำคัญรัฐบาลต้องไม่ชวนก่อหนี้ด้วยพบว่าหลายครั้งเช่นหนี้สินของเกษตรกรส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากรัฐบาลไปชวนแล้วทำให้คนเข้าใจว่าถ้าไม่กู้ปีนี้ปีหน้าถ้าจำเป็นต้องกู้จะกู้ไม่ได้ก็เลยทำให้เกษตรกรไปกู้หนี้ยืมสินเกินจำเป็น
ค่ะ ค่ะ
จากแนวคิดของรัฐบาลนะครับและอีกตัวหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือเศรษฐกิจเริ่มแผ่วทำให้ไม่มีงานรายได้ดีทำให้คนติดหนี้เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆนี่คือส่วนที่เหมือนกันส่วนที่แตกต่างกันก็คือแต่ละกลุ่มนะครับจะ
ค่ะ
ต้องปฏิบัติแตกต่างกันกลุ่มที่ไม่มีปัญหากลุ่มสีเขียวอันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ต่อไปได้ส่วนกลุ่มที่ชำระได้ดีแต่เริ่มมีหนี้สูงกลุ่มนี้สำคัญต้องสร้างวินัยในการชำระหนี้นะครับสร้างวินัยทางการเงินความเข้าใจทางการเงินจะสำคัญที่สุดส่วนที่เป็นสีเหลืองสีส้มนะครับแปลว่าต้องเริ่มปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะครับถ้าไม่ปรับโครงสร้างหนี้สุดท้ายจะหลุดเข้าไปในหนี้นอกระบบและจะกลับมาไม่ได้เลยนะครับและต้องสร้างงานรายได้ดีส่วนกลุ่มที่หนี้เสียแล้วและเรื้อรังกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ยากที่สุดเลยครับที่จะต้องบริหารจัดการกันเพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มมีส่วนเหมือนกันกับส่วนต่างกันและตอนหน้าจะมาพูดว่ามีวิธีปรับหนี้นะครับโดยภาคเอกชนอย่างไรเพื่อให้เกิดภาวะที่คนสามารถหลุดพ้นจากกับดักหนี้ได้ครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะก็อาจจะหมายถึงการเพิ่มความรู้ในทางการเงินด้วยหรือเปล่านะคะอาจารย์
ครับการเงินคงเป็นส่วนหนึ่งนะครับต้องมีความรู้แต่ยังต้องมีองค์ประกอบอีกหลายอย่างครับจึงจะหลุดจากกับดักหนี้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับ